สวัสดีครับมาพบกันในลัคนาราศีที่4นะครับผมลัคนาราศีพิจิกนะครับทำนายในช่วงของ 17 สิงหาจนถึงประมาณ 17 กันยานะครับ ก็ คาทูลูของเราเนาะเป็นแมงป่องแบบคาทูลูโอ้โห โหดได้ที่เลยนะครับผมเพราะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าในช่วงเวลานี้ 17 สิงหาจนถึงประมาณ 17 กันยานะครับคนลัคนาราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมเราเอาลำไยกะโหลกมาให้ดูกันก่อนครับก่อนที่จะพัฒนาเป็นฝั่งนู้นเนาะเราก็ใส่คำสั่งให้คาทูลูออกมาเป็นแบบนี้นะครับก็มีลำไยกะโหลกนั่นเองเทศกาลลำไยกำลังจะมานะครับอย่าลืมซื้ออย่าลืมหากันได้ตาม ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับผมอ่ะลัคนาราศีพิจิกครับผมออกมาเป็นสีชมพูสวยน่ารักเลยนะครับแต่ไม่รู้ว่าโลกของคนลัคนาราศีพิจิกจะสวยน่ารักขนาดนี้หรือเปล่าเนาะอ่ะดาวที่ทับลัคนาไม่มีเนาะเมื่อดาวที่ทับลัคนาไม่มีไปอยู่ในเรือนของปัตตานีก็มี3สูตรแบบว่าคุณเองก็อาจจะมีปฏิสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของคนรอบข้างเกี่ยวกับเรื่องของปัตตานีคู่ครองและหุ้นส่วนเนาะมีความคิดที่จะทำนู่นทำนี่ต่างๆนานามีการเดินทางอะไรประมาณนี้เพราะว่า30ไปอยู่ในเรือนของปัตตานีคู่ครองและหุ้นส่วนชีวิตอาจจะต้องอยู่นิ่งไม่ได้ก็ต้องตามหา passion ของตัวเองไปเรื่อยเปื่อยนะครับมีดาวใหญ่ๆเนาะมีดาวใหญ่ๆตอนนี้เอาดาวใหญ่ๆก่อนละกันดาวเสาร์ดาวเสาร์อยู่ในเรือนของสัจจะบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวกับเรื่องของคนรอบข้างเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรที่แบบว่าเกี่ยวกับคนรอบข้างนู่นนี่นั่นใช่ไหมเราต้องอดทนเราต้องแบบว่าพยายามจะทำนู่นทำนี่ต่างๆนานาประมาณนี้นะครับแล้วเองตัวเสาเองเนี่ยครับเขามามีนวางอยู่ตรงไหนครับอยู่ในเรือนของสุภาแปลว่าคุณเองเหนื่อยกับคนรอบข้างเพื่อความที่จะได้ดีตีความแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าเสาเนี่ยตำแหน่งของเขาดีเขาเป็นถึงเกษตรบดีนะอย่าลืมว่าเขาเป็นเกษตรบดีใช่ไหมครับจนถึงประมาณ1มีนาปี66เลยถ้าเรามองเสาเป็นดาวที่ดีอย่าไปมองเสาเป็นดาวที่แบบโอ้ยเหนื่อยหน่ายโทษทุกข์ทำไมฉันต้องเหนื่อยหน่ายแบบนี้เราลองมองเสาเป็นแม่ลองมองเสาเป็นเรื่องของความรอบคอบมองเสาเป็นเรื่องของรากฐานชีวิตความมั่นคงล่ะ นะเพราะนั้นการที่เราไปมีสัจจะคือความวุ่นวายความเหน็ดเหนื่อยกับคนรอบข้างแล้วมาอยู่ตรงนี้เนาะมีนวางในช่วงนี้มาอยู่ที่เรือนสุภะความสุขความเจริญก็ถือว่าเหนื่อยก็ดีเนาะเคยเห็น Facebook ใครสักคนเนี่ยที่เขาบอกว่าการเสือกเป็นอะไรนะ เป็นจิตอาสาเพราะว่าเป็นการทำที่แบบไม่ได้หวังผล เนาะตามนั้นแหละ นะครับเพราะฉะนั้นเสาอยู่ในเรือนของสัจจะเราอาจจะเหน็ดเหนื่อยกับคนรอบข้างนะแต่มันก็นำพาในสิ่งที่ดีๆเข้ามาก็ยอมเหนื่อยมีเกตอยู่ตรงนี้ด้วยเนาะเกตอยู่ตรงนี้ด้วยแปลว่าโอ้โหมันต้องมีเรื่องแบบปุ๊บปั๊บทันทีทันใดเกิดขึ้นมีเรื่องของกัลยาณมิตรเข้ามาก็ได้อะไรประมาณนี้ถูกไหมครับเนาะ ได้อยู่นะมีเกตเป็นกัลยาณมิตรหรือเราไปช่วยเขาเขามาช่วยเราเนาะมีเหตุแบบปัจจุบันทันด่วนเกิดขึ้นมาปัจจุบันทันด่วนเรื่องอะไรอันที่หนึ่งปัจจุบันทันด่วนเรื่องของการใช้เงินเพราะว่า7 6เล็งเข้าหากันอยู่คือการสูญเสียเรื่องของการเงินมีเกตปุ๊บปั๊บทันทีทันใดนั่นคือปัจจุบันทันด่วนเรื่องการเงินปัจจุบันทันด่วนเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งเกี่ยวกับเรื่องของคนรอบข้างบริวารแล้วก็สามีภรรยาเนาะเพราะว่ามันวิ่งเข้ามาหากันหมดเลยเนี่ยมันวิ่งเข้ามาชนกันหมดเลยนะครับเพราะนั้นมันเป็นทั้ง570 670 370มีเกตเข้ามาด้วยเนาะเพราะฉะนั้นถามว่า โอ้โหต้องระวังอารมณ์ต้องระวังอารมณ์ของคนลัคนาราศีพิจิกตอนนี้ให้ดีนะครับเพราะว่าศูนย์เนี่ยบางทีเขาบอกว่ามันอาจจะก้านโลกมันอาจจะแบบว่าดูขวางโลกอังคารมันก็คือความนอยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนลัคนาราศีพิจิกเองเนี่ยดาวเขาไม่ได้เสียหรอกแต่พอมาประมวลรวมกันแล้วเนี่ยมันมีอะไรมากมายอยู่รอบตัวทำให้แบบเริ่มแบบ ทำไมฉันต้องเสียเงินทำไมฉันต้องไปทะเลาะกับคนรอบข้างทำไมฉันจะต้อง อะไรแบบเนี้ยเนาะเพราะว่าคุณดูชุดของดาวสิ570 670 370 3ชุดเนี่ยคือเสียหมดเลยนะครับเป็นดาวเสียหมดเลยแล้วมาเจอ367เนี่ยคือดาว catalyst ในเรื่องของก๊กโจรรวดเร็วใช่ไหมครับดาวเกตก็มา catalyst ตรงนี้อีกทีหนึ่งร่วมเข้าไปอีกเนาะเพราะนั้นมันเกิดเลยเกิดความรวดเร็วทันใจเกิดขึ้นได้ประมาณนี้นะครับเพราะนั้นนี่คือดาว7ดวงเดียวนะมีดาวเกตเข้ามาอ่ะพฤหัสล่ะพฤหัสอยู่ในเรือนของปุตตะแปลว่ามีบริวารที่มีความรู้ความสามารถคอยช่วยเหลือช่วยใครครับช่วยคุณนั่นแหละเพราะว่าพฤหัสเองมีนวางอยู่ในเรือนของตนุตัวเองเพราะฉะนั้นตัวเองอาจจะต้องใช้ผู้ใหญ่ใช้คนที่มีความรู้ความสามารถมาสนับสนุนตัวเองหรือคุณเองอาจจะต้องกำลังเรียนรู้อะไรบางอย่างอยู่ใช่ไหมได้ไหมกำลังเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างอยู่อาจจะเรียนรู้ Midjourney อาจจะเรียนรู้เรื่องของ AI อาจจะเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของไพ่เกี่ยวเรื่องของการทำนายอะไรแบบนี้ได้ไหมศาสตร์ใหม่ๆอะไรแบบนี้ได้ไหมได้การเรียนการศึกษาไม่มีวันจบสิ้นนะครับคนลัคนาราศีพิจิกก็เลยแบบว่ามีเรื่องอะไรที่ต้องทำแล้วบางที ดาวพฤหัสเองเป็นปุตตะเนี่ยมันอาจจะหมายถึงความวิเวกเวกวิเวโหวความรักสันโดษของตัวเองเกิดขึ้นได้เนาะพฤหัสไปอยู่ในเรือนของปุตตะนั่นคืออะไรครับขี้บ่น เนาะ ชอบบอกชอบสอนขี้บ่นอะไรประมาณเนี้ยได้ไหมได้ก็ไปบ่นกับบริวารไม่บ่นกับบริวารบริวารก็มาบ่นกับตัวคุณเพราะฉะนั้นมันก็สัมพันธ์กันตรงนี้นะครับแต่ถือว่าดาวพฤหัสดวงเดียวนั้นดีนะดวงเดียวนั้นดีอ่ะไปดูดาวราหูดาวหูที่อยู่ในเรือนของอลิเขาบอกว่าโอ้ถ้าไปขี้บ่นมากมายเยอะแยะเกินไปก็ไม่ดีใช่ปะเพราะว่าราหูก็ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนวินาศเพราะฉะนั้นบางทีก็เลยบอกว่าอย่าไปยุ่งวุ่นวายกับเรื่องของชาวบ้านมากจนเกินไป นะเอาแบบว่าพอดีพอดีบ่นแบบพอดีพอดีพอสวยนะเม้มปากคว่ำนิดนึงแล้วก็เดินเชิดหน้าแล้วก็ ไปไม่ต้องชักสีหน้ามากประมาณนี้เพราะ5 7 6 3เนี่ยเดี๋ยวมันทำงานด้วยกันนะครับประมาณนี้นะแล้วก็ราหูเองเนี่ยที่มันเกิดอยู่ในเรือนของอริเนี่ยนะเขาก็บอกว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของรถยนต์ ปัญหาเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นได้เช่นคุณเองอาจจะแบบเดินทางไปต่างจังหวัดเดินทางไกลอาจจะมีปัญหาได้ไหมได้เพราะราหูเป็นอริแล้วไปอยู่ในเรือนวินาศใช่ไหมครับประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นอย่ายุ่งวุ่นวายแล้วก็ดูในเรื่องของการเดินทางด้วยเพราะว่าการเดินทางของคุณมันสำคัญมันมี570โยกเข้าหากันอยู่ดาวอุบัติเหตุมันอยู่ด้วยนะครับประมาณนี้นะอ่ะดาวอังคารดาวมฤตยูเราไปละมฤตยูมีนวางอยู่ที่ไหนอยู่ในเรือนของสหชะเห็นไหมมันก็มายุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของคนรอบข้างนั่นแหละนะครับดาวมฤตยูอยู่ในเรือนของปัตตนิแต่มีนวางมาอยู่ในเรือนของสหชะคนรอบข้างเห็นไหมครับเพราะนั้นมันก็กลายเป็น079อยู่ดีนะฮะประมาณนี้เนาะทีนี้อ่ะในช่วงนี้ล่ะ17 สิงหาจนถึงประมาณ17 กันยาดาวอาทิตย์มาเป็นเกษตรบดีย้ายเข้าสู่ในเรือนของกัมมะงานต้องมาแน่นอนตำแหน่งการงานมาไหมตำแหน่งการงานก็อาจจะต้องมา ได้ไหมได้แน่นอนในช่วงเดือนนี้จนถึง2เดือนนี้เพราะว่าอะไรครับจากถ้าพลาดช่วงนี้นะถ้าพลาดช่วงที่ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นเกษตรบดีในเรือนของกัมมะมันก็ยังเหลืออีก1ดอกใช่ไหมครับยังเหลืออีก1ช่วงเวลาก็คือดาวอาทิตย์ย้ายมาเป็นลาภะ นี่ไงเพราะนั้นในช่วงนี้17 สิงหาจนถึงประมาณ17 กันยาและ17 กันยาต่อไปจนถึงประมาณ16 ตุลาประมาณนั้นเลยนะถ้าจำไม่ผิดนั่นแหละ2เดือนนี้ถือว่าคนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยเรื่องการงานของคุณเนี่ยจะดีนะครับจากกัมมะมีเรื่องการงานแน่นอนมีลาภะแน่นอนเพราะฉะนั้นคุณทำหน้าที่ของดาวอาทิตย์ให้มันเป็นเกษตรบดีแล้วหรือยังขวนขวายทำหน้าที่ทำงานให้มันเต็มความสามารถเพื่อเตรียมให้เดือนหน้าดาวอาทิตย์ตกลาภะแล้วหรือยังดาวพุธเองอยู่ในเรือนของกัมมะเหมือนกันเนาะมีตำแหน่งเป็น มหาจักรอุจจาวิราชราชาโชคนั่นคือเรื่องของการเจรจาการค้าขายการสื่อสารใช้คำพูดใช้การวางตัวใช้ความฉลาดในเรื่องของคำพูดในเรื่องของวิสัยทัศน์ในเรื่องของสิ่งต่างๆเนาะในการเจรจาในการที่จะทำให้เขารู้ว่าเฮ้ยคนนี้มันก็มีดีอยู่ในเรื่องของการงานพูดออกมานี่แบบว่าไม่ใช่ว่าพูดออกมาแล้วปากเหม็น พูดออกมาแล้วปากหอมน่าดมดอมประมาณนี้นะเพราะนั้นนี่คือ1 4ที่ตกอยู่ในเรือนของกัมมะมีเรื่องของการเซ็นสัญญาในเรื่องของการงานเกิดขึ้นได้ถือว่าในเรื่องของการงานคนลัคนาราศีพิจิกดีมากเลยแล้วก็มีดาวศุกร์ที่บอกนะครับว่าอยู่ในเรื่องของการวางแผนในเรื่องของสุภาพความสุขความเจริญก็ถือว่าดีครับผมดีนะประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าช่วงนี้คนลัคนาราศีพิจิกเองเนี่ยดีหมดแหละยกเว้นอย่าไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเยอะจนเกินไปอาจจะยุ่งพอประมาณนี้ นะโอเคนะไปต่อในช่วงที่2กันใช่ไหมไม่ยากทำนายไม่ยากนะครับผมในช่วงที่2เองเนี่ยเราบอกว่าดาวอะไรย้ายครับก็ดาวพุธย้ายครับย้ายเข้ามามนเนาะอาจจะมีเรื่องของการเจรจาค้าขายเก่าๆเกิดขึ้นมาได้นะครับแล้วก็20สิงหาจนถึงประมาณ2กันยาก็คือช่วงดาวพุธย้ายเลยเนาะเอาช่วงของเขาเต็มๆเลยนะครับเพราะว่าดาวพุธย้ายเข้ามามนประมาณสัก13วันเป็นเกษตรบดีมหาอุดอยู่ในเรือนของลาภะลาผลด้วยเนาะคุณก็จะได้ลาภจากการที่คุณเจรจาในเดือนที่แล้วในช่วงเนี้ยพอถึงวันที่20ปุ๊บมันเอาลาภมาให้ งานก็ยังเดินการเจรจาการค้าขายก็ยังเดินต่อเนาะถือว่า โอ้โหทำนายไม่ยากเลยดีถ้าคุณพลาดจากช่วงนี้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นครับมันก็ย้อนกลับไปไงครับมันก็ย้อนกลับไปอยู่ที่เดิมแล้วเอาสุขกลับเข้ามาให้ด้วยเนาะเอาสุขสุภะเข้ามาเป็นสุขกัมมะด้วยพุธเองก็จากที่อยู่ในเรือนของลาภะย้อนกลับให้คุณแก้ตัวอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะไปทำสัญญาไปทำข้อตกลงเพื่อไปทำให้เกิดความใจเย็นในเรื่องของการงานเกิดขึ้นได้ อะไรมันจะดีขนาดนี้นะครับแล้วในช่วงนี้เองจะเห็นว่าเอ๊ะแต่มันมีดาวพฤหัสนะดาวพฤหัสที่อยู่ในเรือนของปุตตะเนี่ยระหว่างเขาย้ายแล้วนะย้ายมาอยู่ในเรือนวินาศเพราะนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของความที่แบบว่าขี้บ่นขี้โมโหนิดนึงอะไรประมาณนี้เนาะขี้บ่นมากจนเกินไปก็เกิดทำให้เกิดความวินาศได้มากขึ้นเสาเองนะครับเสาก็ไปอยู่ในเรือนของมรณะใช่ไหมก็คนรอบข้างอาจจะมีการเจ็บป่วยได้เนาะคนรอบข้างของคุณเนี่ยอาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้แล้วตัวคุณเองอ่ะอาจจะแบบว่ามีปัญหาในเรื่องของหลังได้ไหมกระดูกเส้นเอ็นอะไรประมาณนี้ได้อยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็เป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆนะประมาณนี้เพราะฉะนั้นถือว่าคนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยโอ้โหดูดีมากเลยทั้งเรื่องของการงานการทำสัญญาในเรื่องของข้อตกลงในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่นะดีงามไปหมดผู้ใหญ่คอยสนับสนุนแต่ก็วุ่นวายเกี่ยวกับคนรอบข้างเยอะอย่าคิดมากคิดเยอะนะปล่อยวางบ้างบางทีประมาณนี้นะครับอ่ะไปดูกันครับว่าคนลัคนาราศีพิจิกวันนี้เราจะแจกไพ่อะไรให้คุณบ้างนะเราก็แบ่งออกเป็น2ทีมเหมือนกันทีมลำไยกะโหลกนะกับทีมแมงป่อง นะฝั่งนี้คือลำไยกะโหลกนะ <laughs> ใครชอบลำไยกะโหลกส่วนฝั่งนี้คือ ทีมแมงป่องคาทูลูเนาะจะออกมาเป็นแมงป่องสีชมพูน่ารักน่ารักนะอ่ะเลือกทีมของตัวเองเนาะเลือกทีมของตัวเองว่าคุณจะชอบทีมที่1เนาะทีมแมงป่องหรือทีมที่2ทีมลำไยกะโหลกนะกับเลือกไพ่ของตัวเองไพ่ใบที่1ใบที่2ใบที่3ใบที่4ใบที่5ใบที่6ใบที่7ใบที่8เลือกได้8ใบโอเคนะเลือกไพ่ใบที่1ใบที่1ตอบออกมาเป็น10คทางานมันก็เยอะขนาดนั้นแหละปลาหมึกโอ้โหยัวเยียไปหมดนะใครเลือกใบที่1บอกเลยว่าตัวเองงานเยอะใครเลือกใบที่2ใบที่2เราจะใช้ EldritchTarot นะครับวันนี้เราจะใช้ EldritchTarot บวกกับ Dark Cthulhu คนราศีพิจิกเขาดูเยอะไงพอดูเยอะเราก็ต้องแจกเยอะเป็นธรรมดานะครับมันจะแบบว่าเป็น special สำหรับคนลัคนาราศีพิจิกที่แบบว่า3 episode ละที่แบบดูเข้ามาเป็นโอ้โห2 20 20K ป่ะ2K 3K อะว่าไป 3K แบตเตอรี่ก็ว่าไปเนาะถือว่า อุดหนุนในเรื่องของการที่แบบให้กำลังใจในเรื่องของการดูเพจนี้คลิปนี้ เพราะฉะนั้นจัดไปเลยครับผมเนาะใช้ไพ่สองสำรับรวมกันนะครับ ก็เป็น EldritchTarot กับเป็น Dark Cthulhu นะอ่ะเราจะเห็นว่า ผ้าเลือกใบที่ 1 นั้นจะเป็นเรื่องของ 10 คทาโอ้ยงานหนักงานเยอะจัง ใบที่ 2 ความ justice นะครับผมเป็นความ justice ก็คือความที่แบบว่าอ๋อเป็นคนที่แบบว่ากลางๆอ่ะเนาะกลางๆ อะไรก็กลางๆ ทุกอย่างก็ 50 50 นะประมาณนี้นะครับอ่ะใบที่ 3 ครับเลือกใบที่ 3 เขาบอกว่าเป็น9คทานะต้องพึ่งพาสิ่งที่ตัวเองมีนะครับแล้วถ้าเลือกใบที่ 4 เป็นตัวตนล่ะเขาบอกว่าเป็น the High Priestess นะเป็นเจ้าปลาหมึกเนี่ยที่อยู่ในเสาคู่นะครับเพราะฉะนั้นมีความร้ายแรงอยู่ในตัวเหมือนกัน อยู่ที่ว่าจะทำหรือไม่ทำอ่ะใบที่7ไม่ใช่ใบที่ 5 ใบที่ 5 เราบอกว่าคุณเป็น The Star ชีวิตมีความหวังเทน้ำเข้าไป เดี๋ยวน้ำมันก็ล้นออกมาเองเนาะใบที่ 6 ครับ ใบที่ 6 เราบอกว่าเป็น The Magician นะเป็น Magician ทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง สามารถเนรมิตทุกสิ่งอย่างให้เป็นไปตามความฝันนะและใบที่ 7 ครับ ใบที่ 7 บอกว่าเป็น 6 ถ้วย โอ้โห การแบบว่า เดินทางกลับไปยังอดีตใช่ไหม6ถ้วยประมาณนี้นะกลับไปยังอดีต กลับไปแบบว่าไปมองสิ่งต่างๆ ไปดูในอดีต แล้วก็ไปดูแบบว่า มีอะไรที่แบบเราจะสามารถที่จะเอามาใช้ได้การเข้าไปหาวงศาคณาญาติการรวมมิตรประมาณนี้นะครับเสี่ยงสิมอี้นะประมาณใบที่ 8 เขาบอกว่าเป็น2คทานั่นคือเรื่องของการที่แบบว่าร่วมหุ้นทำหุ้นส่วนกันประมาณนี้นะครับ เพราะนั้นคุณเลือกใบไหนเป็นตัวตนของคุณเสร็จแล้วคุณมาเลือกทีมถูกไหมครับคุณเลือกทีมอะไรครับถ้าคุณเลือกทีมที่1เนาะก็บอกเลยว่าการงานของคุณเนี่ยเป็น10คทาเนาะการงานหนักหนาการเงินต้องแบ่งสรรปันส่วนเป็น justice ความรักของคุณนั้นพึ่งพาในสิ่งที่ตัวเองมีไม่ต้องไปมองหาใครพึ่งพาความรักในตัวเอง แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพนั้นถือว่ามีทั้งดีทั้งเสียนะแต่ว่าอาจจะดูดีไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพอะไรมากเท่าไหร่ในทีมที่1เนี่ยเราตอบว่าถ้าคุณเลือกใบนี้คำทำนายโดยรวมก็คือว่าชีวิตในช่วงนี้ของคุณเนี่ยก็อาจจะแบบว่าหนักเหนื่อยในเรื่องของการงานต้องแบ่งปันในเรื่องของการเงินคุณเองอาจจะแบบพึ่งพาใครไม่ได้พึ่งพาสติปัญญาของตัวเองในการแก้ปัญหาต่างๆในชีวิตกับปัญหาที่เข้ามาประมาณนี้นะครับเลือกทีมที่2เนี่ยเขาบอกว่าคุณเองการงานของคุณเนี่ยจะเป็น The Star มีงานใหม่ๆเข้ามา นะการเงินของคุณเป็น The Magician คุณสามารถที่จะเนรมิตหรือสามารถที่จะแบบว่าถูไถไปได้อะนะส่วนในเรื่องของความรักนั้นก็คือความรักเก่าๆอาจจะมีความรักเก่าเก่าเก่าเกิดขึ้นมาหรือรักครอบครัวของตัวเองแล้วก็สุดท้ายก็คือในเรื่องของสุขภาพนั้นคือการร่วมหุ้นถือว่าเป็นการลงทุนเป็นเรื่องของการที่จะดูแลสุขภาพของตัวเองเพราะฉะนั้นจับรวมความหมายของคนลัคนาราศีพิจิกในทีมที่2เนี่ยมันหมายความว่าคุณเองมีสิ่งดีๆเข้ามาหรือถ้ามันไม่มีเข้ามาคุณก็สามารถที่จะดัดแปลง adapt มันเพื่อที่จะจัดการทำสิ่งต่างๆให้มันดูดีเกิดขึ้นดีได้โอ้โหทำไมมันดูดีกว่าลัคนาราศีพฤษภที่ผ่านมาเนาะ ไพ่เขาดูดีอ่ะเนาะก็ดาวเขาดีอ่ะประมาณนั้นนะยังไม่พอเราจะให้คำอธิษฐานให้กับคนลัคนาราศีพิจิกอีก3ข้อด้วยกันอู้อะไรจะแบบว่า ลดแลกแจกแถมขนาดนี้ข้อที่1เนาะข้อที่1ให้เป็น1เหรียญนะครับให้เป็น1เหรียญเลยวันนั้นคุณจะได้ในรางวัลของชีวิตและข้อที่2คุณจะได้เป็นความมั่นคงของ4คทาความมั่นคงของชีวิตและอันที่3คุณจะได้ไปต่อเป็น The Chariot เพราะฉะนั้นเราบอกว่า1เหรียญ4คทาและก็ Chariot นั่นคือแบบว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้เนาะรางวัลแห่งชีวิตความมั่นคงในชีวิตมันจะต้องมีมาในช่วงนี้แน่นอนโอ้ ดีแล้วประเสริฐสินี่แหละรางวัลของการที่ดูเยอะนะเพราะนั้นลัคนาราศีไหนที่ยังไม่ ได้ทำนะรีบๆทำรีบๆดูเนาะแล้วคุณจะได้แบบว่าไพ่ ขนาดนี้นี่ไม่แจกทั้งสำรับก็ดีแล้วนะ นะครับอ่ะ ก็ดีสวัสดีครับ